มาครับก็กลับมาอยู่กับ ArkCraft The Rebirth of the World นะครับ ก็เป็น part ที่สองแล้ว ต่อจาก part ที่แล้วก็นี่เลยครับ ไอ้เครื่องทอผ้านะครับ ที่สามารถทำชุดได้นะ เอ้ยไม่ใช่สิ ทำไอ้เขาเรียกเป็นผ้าก๊อซโอเค ตอนนี้คือยังทำชุดไม่ได้นะครับ ก็คือตอนนี้เราต้องไปหาไอ้ตัวต้นกัญชามันก็ไอ้ต้นเอ่อเฟรกอะไรเนี่ยนะครับ มาทำไอ้ผ้าก๊อซก่อน แล้วก็ ก็ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เครื่องทำหนัง แล้วตอนนี้เขาเขาให้เราทำรองเท้านะฮะ ครั้งแรกเดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่ก่อน เอ่อ ไอ้ต้นกัญชาที่มันอยู่ริมทะเลสาบ อ่า ใช่ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหาทะเลสาบก่อน ไอ้ที่มันเป็นลุ่มๆนี่น่าจะต้องอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า ทะเลสาบ ทะเลสาบ แถวนู้นรู้สึกจะมีเป็นหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ น่าเป็นชุมชน แถวนี้มีไหมแถวนี้มีแค่ไฟเบอร์อะ เออผมก็เฮ้ย ผมก็ลืมแล้วว่ามันเป็นต้นอะไรแบบไหน อันนี้เป็นแครอท นั่นไง เฮ้ย ได้เมล็ดด้วย อันนี้เป็นต้นกล้วยด้วยนะ มันเป็นต้น เอ้ย ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้นี่หรือเปล่า อ๋อ เก็บไม่ได้ครับ เฮ้ย ไอ้นี่ อันนี้ดอกไม้แฮะ อ๋อ ดอกไม้สีขาว โอเค ไม่เอา แครอทน่าจะกิน เอ้ย แครอทเพิ่มอาหารด้วยครับ เอาวะ เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปตามหาแหล่งทะเลสาบก่อน อู้ อยู่ไกลแล้วครับ นู่นๆเห็นแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ อ๋อ นี่ไงวิลเลจครับ นี่ไงนี่นี่หมู่บ้าน มีป้ายอะไรบอกด้วย ป้ายชื่อหมู่บ้านเหรอ โอ้ อ่านไม่ออกเลย <laughs> โอเค แหล่งนี้แหล่งน้ำเราเจอแล้ว เดินมาไม่ใกล้ไม่ไกล มันเป็นต้นอะไรแบบไหนวะเนี่ย ต้องหาดู ไม่นี่หรือเปล่า โอเค เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว นี่ โอ้ นี่ไอ้ต้น ไอ้ต้นเฟรกนะฮะ ต้นเฟรกมัน เฮ้ย มีเมล็ดด้วย เอาไปปลูก เออ เราเจอแค่เฟรกแค่ แล้วไอ้กัญชาไม่เจอ ไอ้ตรงนั้นน่าจะหายากหรือเปล่า ผมลืมหมดแล้วว่ามันเป็นต้นแบบไหนนะ <laughs> เออ โอเค ใช้เกียน อันนี้เก็บไม่ได้ครับ อุ้ย แถวๆนี้เยอะ เออ นี่ โอ้ มันเป็นต้นเล็กๆแค่ เก็บยาก ยากจัด ต้องก้มแบบนี้เลยเลย ก้มเก็บใกล้ๆ โอเค เก็บให้หมด ไม่รู้ใช้เยอะแค่ไหนครับ มันในนี้มันไม่มีบอกเลยดิ <laughs> มันต้องไปที่ไอ้เครื่องทอผ้า ที่นี่มีคนอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้เห็นแค่สัตว์นะ เอาเดินจิบไปยาวก่อนตอนนี้ สำรวจโลกก่อน เผื่อมีอะไรให้ค้นหา แล้วก็มันเปิดแมปได้ เออว่ะ อุ้ย โคตรใหญ่ฮะแมป แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นเกาะนะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรมากมายเลย อ๋อ มันมีฟาร์ม แล้วก็ไอ้เป็นสัญลักษณ์ปักหมุดนี่คือเป็นวิลเลจนะครับ อ๋อ แล้วก็ไอ้รูปดวงตานี่คืออนุสรณ์สถานที่ของบรรพบุรุษครับ ได้เป็น เออ สถานที่โบราณอะไรนี้หรือเปล่าครับ อันนี้เป็นชนเผ่านะไอ้รูปเต็นท์ แล้วก็ไอ้รูปไอ้รูปหัวกะโหลกนี่นะ อ๋อ หมอผี เออ ไอเนี้ย summon เหรอ นึกว่าเป็นแหล่งล่าสัตว์ แล้วก็สถานที่ก่อสร้างครับ ไอ้รูปค้อน เหมืองเก่า แล้วก็เหมืองทองแดง สัญลักษณ์เดียวกันเลยครับ เราต้องไปสุ่มหมดใช่ไหม แล้วก็มีท่าเรือ เอ่อ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นเหมืองเกลือข้างล่างไอ้ เนี่ย อันนี้ศาลเจ้า ไม่มีถึงศาลเจ้าสถานที่สูงแห่งการบูชา ไอ้รูปดวงตาแล้วเป็นแบบ เออ อะไรเนี่ย แล้วก็นี่เทม เอ่อ temple นี่น่าจะเป็นวัดครับ โอเค ไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้าง <laughs> เป็นสถานที่แทบจะไม่ค่อยซ้ำกันเลยครับ เราออกจาก map แล้วก็ไปหาของต่อ เอาล่ะ ตรงนั้นเราอย่าเพิ่งไปสนใจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอยากได้เลย เดี๋ยวค่อยมาเปิด map ดูแล้วก็ไปหาครับ แต่ตอนนี้ก็คือเก็บนี่ไปเยอะว่ะขี้เกียจ ขี้เกียจมาเก็บอีกนะฮะ มาขอผ้าครับ ผ้าผ้าผ้า เอออู้ใช้แปดอัน เฮ้ย เราต้องการเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูก่อน ไอเครื่องทำชุดใช่ไหม เครื่องทอผ้า อันไหน อันไหน อ่ะ นี่ โอ้ ใช้สิบ เชือกยี่สิบ <laughs> ใช้สิบ เออ เชือกยี่สิบ ใช้สิบ อ๋อ โอเค สิบ น่าจะไหวครับ เชือก เดี๋ยวเราไปคราฟในตัวเราเองแล้วกัน ใช้สิบใช่ไหม เฮ้ย สิบ อู้ แปดสิบ พอดี โอเคครับ เดอะออน เอาละ รอไปอีกสาม สามร้อยวิ แล้วก็เอาครับ เดอะออน ไป แล้วก็ไปตัดไม้รอเลย สี่สิบ แถบแถบนี้มันก็จะเป็นป่าของเรา เดี๋ยวผมเหลือไว้ประดับบ้านด้วยแล้วกัน <laughs> อย่าเพิ่งตัดแถวๆบ้านนะ เอาแถวๆนอกๆบ้านก่อน อ่า โอเค สี่สิบต้นอะ ตัดไปเลยฮะ ยาวๆ เอาละ เรียบร้อย สี่สิบ ได้มาเท่าไหร่ โอ้ หนึ่งร้อยฮะ ได้ มีชิ้นเดียวออนเดอะครับ ออนไว้ เฮ้ย อะไร เฮ้ย ทำไมไม่ได้ หรือว่าต้องมีไม้เหรอ เออว่ะ มันต้องมีไม้อยู่ในนี้ด้วย ไม้สติ๊ก โอเค รอแค่พอเผาได้อะ ตอนนี้มีบอกเลเวลตัวเองด้วย อ่า โอเค เรียบร้อย แล้วก็ปิด เก็บไม้คืน <laughs> เก็บไม้คืน แล้วก็ออกมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกผมจะได้ธนูหรือเปล่า ธนูเหรอ นี่ มาที่ไหน เออ ได้ตอนไหนไม่รู้นะครับ ว้าว นี่เป็นธนูของเราใช่ไหม The Arrow อ่า แล้วก็แป๊บนึง เชือกได้ยัง โอ้ได้สิบ สิบเส้น มะพร้าวนี่ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเก็บในนี้ พาออกมา แล้วก็เมล็ด เมล็ดพืชเหรอ มีแครอทด้วย มันต้องมีฟาร์มด้วยดิ ฟาร์มน่าจะยังไม่มีครับ น่าจะต้องปลดล็อกก่อน เฮ้ย มีอาวุธแบบกระดูกแล้วก็เป็น เอ่อ ไม้กระบอง กระบอง ไอ้กระบองไม้ <laughs> ไม่รู้ว่า damage มันต่างกันหรือเปล่านะ อาจจะใช้ต่างกันแล้วก็มี torch มี shovel โอเค ที่ craft ในตัวได้นะครับณตอนนี้ ผ้าครบยัง เฮ้ย ผ้าเหลืออีกผืนเดียว เอาล่ะ เรียบร้อยครับ มา ไอเขาเรียกว่า เครื่อง เครื่องทำหนัง โอเคนี่ เอาเดี๋ยว อย่าลืมเก็บ อย่าลืมเก็บ วาง โอ้โห เบลเลอร์เลยฮะ เบลเลอร์เลย มันเป็นโรงหรือไง <laughs> โคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ย คือบอกเลยว่าเราสามารถสร้างหมู่บ้านได้เลยนะครับนี่ ถึงเราจะยังไม่ได้สร้างเรือก็เหอะนะ ไอเรือโนอาของเรา เดี๋ยวมันจะไว้แถบๆนี้แล้วกัน อ่า เพราะว่าอาจจะต้องทำบ้านประมาณโซนๆกลางๆเออ เดี๋ยวเราเหลือพื้นที่ไว้แบบได้ไว้เดินด้วยนะ ไม่รู้ว่าอันไหนข้างหน้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวโคตรใหญ่อ่ะ อู้ นี่มันเป็นโรงทอผ้าเลยนี่ เอาว่ะ มันเป็นที่ตากหนังแล้วก็ทำผ้าทำอะไรด้วยป่ะ อุ้ย ชุดอย่างเจ๋งครับ มีกระเป๋าด้วย backpack เอ่อ แล้วก็มี อันนี้เป็นหมวกหนังนะ หนังสัตว์ ไอ้พวกนี้ใช้ผ้าทำได้เลย รองเท้านู่นนี่นั่น เอ่อ เอาของที่มันเป็นระดับกลางๆได้หรือเปล่า คือผมอยากได้กระเป๋าเพิ่มอะ แต่มันใช้ผ้าแบบพิเศษ เออ ผ้าพิเศษ เอาละ แล้วก็ ตอนนี้ไอ้ที่ตากหนังครับ เออ ตอนนี้เรามีหนังอยู่ใช่ไหม เราต้อง น่าจะต้องเอาหนังไปทำก่อนนะครับ ไอ้หนังหมีเมื่อกี้อะ ที่ตากหนัง เออ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่ามัน มันต้องปลดล็อกอะ อันเนี้ย คือ ผม <laughs> ผมไม่มีไอ้ตัว skill ปลดล็อกอะ skill point น่าจะต้องไป up level ตัวเองครับ งั้น เดี๋ยวผมหาเสื้อผ้าใส่ก่อนแล้วกัน เอ่อ ผ้าคลุม เอา เอาอะไรดี เอาอะไรที่ทำได้ เดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> อะไรที่ทำได้ มัน อันนี้เป็นหมวก อันนี้ไม่ใช่หนังหมด หนังอีก อันไหนที่ทำได้ เฮ้ย นี่ไง กระเป๋าธรรมดา เดี๋ยว ไอ้ผ้า ผ้าที่เป็นผ้าพิเศษอะ ผ้าระดับสูงนะ ใช้อะไร อุ้ย ใช้ใช้เป็นได้ครับ อันนี้เป็นเออเป็นผ้าพิเศษอีก <laughs> โอเคเราเอาพวกเออผ้าก๊อซธรรมดาแล้วกัน นี่เป็นกระเป๋าเออน่าจะเพิ่ม น้ำหนักโอ้ ผ้าก๊อซสิบห้าเลยครับโอเคต้องไปฟาร์มไอตัวไอตัว fake นะครับย่าย่า อันนี้เป็นผ้าพิเศษ โอ้โห หนังล้วนๆอันนี้หุ่นแมว รองเท้าผ้าคลุมใช้หนัง เฮ้ยนี่เสื้อธรรมดาได้อยู่ครับ ผ้าพวกผ้าธรรมดาผ้าก๊อต เอาละงั้นเราต้องไปตามหาผ้าก๊อตซะแล้ว อันนี้ปลอกแขน ได้อยู่เป็นหนังหนังหนังสด นี่รองเท้าได้เป็นหนังตากโอเค เอาละงั้นตอนนี้ สิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือ ไปหาไอ้ ไอ้ตัวหญ้านั้นก่อนเออได้ต้องกลับไปที่หนองน้ำที่เดิมเฮ้ยแต่หนองน้ำใกล้ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาล่าสัตว์ด้วยเออเรามีธนูด้วยครับ ถ้าเจอพี่หมีก็ดีนะได้หนังหมีด้วย แต่นี้ไปก่อนดีกว่าครับ ไปหาบล็อกเลเวลก่อน เก็บไอ้พวกนี้มันมันไม่ได้เพิ่มเลเวลนะ เนี่ยเก็บพวกไฟเบอร์หรืออะไรอะ มันต้องเอาของมาครับ แม่งก็ต้องไปล่าสัตว์ เดี๋ยวไปหาสัตว์ล่าสักตัวสองตัว เผื่อเลเวลมันจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ขาดอีกโอ้โห ขาดอีกพันกว่านะครับพันพันเจ็ดพันแปดอะเออ ถึงเลเวลจะ up แล้วก็ได้ skill point มาหนึ่ง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว เฮ้ยจะบอกว่า ไอ้ภาพกราฟิกอะมันดูเหมือนแบบภาพแบบย้อนยุคนะดูดิกวางมัน เร่นแตรเร่นแตร ง้างแล้ว ชับอุ้ย โป้งเดียวแตกฮะไอ้ตัวนี้กวางใหญ่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ยกเลิกได้ปะ โอเคยิงลงพื้นแล้วกัน <laughs> เฮ้ยในหนังครับเป็นหนังเออหนังกวางเดี๋ยวเราไปเอาตัวใหญ่ด้วย อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี เฮ้ยอุ้ย headshot เลย ไม่ถ้ามัน โอ้หนังหลากหลายมากครับ ถ้าสมมติว่ายิงนัดเดียวมันไม่ตายนี่คือผมเสียธนูไปเลยนะ อีกสิบสี่เอ้ยได้อยู่โอเค สิบสี่นัด จำไว้จำไว้สิบสี่นัด เอ่อล่าสัตว์ก่อนแล้วกัน เลเวลเลเวลเพิ่มมาหนึ่งร้อยครับ ไม่รู้มันเพิ่มเยอะหรือเปล่า <laughs> ถ้าคราฟของอาจจะเพิ่มเยอะ เฮ้ยเราขุดพวกนี้ได้เปล่า เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ <laughs> เฮ้ย ก้อนหินเดี๋ยวนี้ขุดไม่ได้อะเฮ้ย เราเจอม้า เฮ้ยอะไรจับได้หรือเปล่านะเฮ้ย ม้าลายเหรอ ขี่ได้ไหม <laughs> ขี่ได้หรือเปล่า เอ็งขี่ได้หรือเปล่ามันวิ่งหนีไง มันมันมันวิ่งมันวิ่งโอเค ไม่ฆ่าแล้วกันนะมันเขาเรียกว่าเผื่อเรายิงไม่โดนมันเคลียร์ไปเก็บเก็บแครอทก่อนแล้วก็ ไปหาไอ้ต้นที่ทำ อ่าผักกวาดนี่ มันเป็นใบสีดอกสีน้ำเงิน อันนี้มีห้าสี่เก้าศูนย์ เก็บของมัน อ๋อ สมมติเก็บของมันก็เพิ่มครับนี่แต่เพิ่มไม่เยอะ <laughs> เพิ่มหนึ่งเอง โอ้ต้องเก็บถ้าจะเก็บจริงๆก็ พันกว่าครับเออพันต้น เออเดี๋ยวนะระหว่างที่เดินเก็บของครับ นี่ ผมมาเจอรถลาก มันมีเสาโทเทมด้วย เฮ้ย มีกล่องเป็นหีบสมบัติ ใครลืมไว้อุ้ย มีหนังแล้วก็มีหนังเทพ เอาว่ะเอ้ยไม่ใช่เป็นผ้าเทพไม่ใช่หนังเทพ สิบชิ้นเอาสิบผืนเอาว่ะ แล้วก็ เราเก็บได้เปล่าวะเนี่ย ฟาร์มได้เฉยๆอ่ะมันเป็น ของลูส เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือ เรามี skill point อยู่มันรวมกับ ไอ้ skill point ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า เออคือผม level up มาแต่ยังไม่ได้อัพพวก skill พวกโชคหรืออะไรเลยนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูมันอัพได้เปล่าเดี๋ยวขั้นแรก มากดตรงนี้ก่อนโอเคอัพมาได้งั้นมาดูตรงนี้กัน อ๋อนี่ไงเรามีอยู่ skill point แต่มันใช้อัพตรงนี้ไม่ได้หรอ มันมีไอ้นี่อยู่มันมีบอกอยู่ว่าเราต้องทำอะไร อ่าจำเป็นต้องมีเลเวลตัวละครถึงสามแล้วก็ระดับสติปัญญา ที่ต้องการ เอ้า สติปัญญาใช่ไหมเกือบลืมอัพ <laughs> โอเค สติปัญญาหนึ่ง เอาได้แล้วนี่ เอาว่ะเรียบร้อยครับ ไม่ต้องอัพเลเวลตัวเองแล้วตอนนี้เลเวลเรามีสามแล้วใช่ปะ อ่าเรามีเลเวลสี่ อ้าวงั้นก็ไม่ต้องรอแล้วฮะ โอเคงั้นผมเก็บไปพรุ่งนี้ เออถือว่าเรามาฟาร์มของรอพอดีเลยครับ ไปกลับบ้านทำหนัง โอ้แล้วโคตรยาวเลยระยะทาง โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรฮิปโปเหรอ ใช่เปล่า คงไม่ใช่พี่หมีนะ เก็บเก็บเก็บนี่ก่อน ฮิปโปใช่ไหม เฮ้ยโอเคใช่ครับเนื้อพี่หมี เฮ้ยมีถุง เอาว่า เออได้น้ำมัน แล้วก็มีแคมป์ไฟเป็นเป็นหม้อหรือเปล่า เอ้ยได้ขวาน เป็นอ๋อมันเป็นอาวุธครับ hopper เออโอเคเก็บ เก็บมาก่อนแล้วก็ น่าจะใช้ตัดไม้ได้นะ เอ็กซ์ เจ็ดโอเค อุ้ยผมว่าไม่ใช่ว่ะเป็นอาวุธเลยฮะ เอาตัดได้อ่ะ เอาดิ เออ ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคเก็บไว้ก่อน <laughs> เราเก็บไว้ก่อนเราเก็บไว้ก่อน เออฮิปโปหรือเปล่า อ๋อใช่ครับฮิปโป แต่เขาไม่ทำอะไรเรานะครับเราอย่าเพิ่งไปกวนเขาแล้วกัน ผมกลัวไปสกิลแล้วมันวิ่งตามมาดิเออ เฮ้ยแต่ มันมีของที่มันเป็น อยู่ในรถม้าระหว่างทางด้วยไม่ใช่รถลาก ถ้าเราเดินดูดีๆก็อาจจะมีของให้นะครับ แต่ตอนนี้ สำรวจแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับไปทำ quest แล้วก่อน เออเดี๋ยวน่าเริ่มจากตรงไหนก่อน อ่านี่ไงที่ตากหนัง เฮ้ยใช้หนังสีเหรอเป็นหนังหยาบนะฮะใช้ stone สิบแล้วก็ stick แล้วก็หนังหยาบตัวนี้น่าจะได้จากไอตัว เออกวางหรือเปล่านะครับดูผมจำว่า เราไปล่ากวางตอนนั้นแล้วมันได้พอดีแถบนู้นอะ เออแต่จะวางที่เก็บของมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมีที่อยู่ใช่ไหมมีฐาน แต่นี่คือผมไม่มีอ่ะ เออยังไม่ได้สร้างบ้านเลยงั้นเอาเป็นที่เก็บของชั่วคราวแล้วกันเอาวางไว้ใกล้ อ่าตัว workbench แล้วกันนะครับ เพื่อแบบได้ใส่ของนู่นนี่นั่น วางไปเอ้ยนั่นแหละ ก็มีอะไรที่ใส่ก็คือไขมันไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ฝิ่นยังไม่ได้ใช้ stone ได้ใช้อยู่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน stick อันนี้มันเป็นแรดีบุไม่รู้ทำอะไรนะครับ แครอทยังไม่ได้กินนะครับแล้วก็เมล็ดเอาเก็บไว้หนังดอกไม้อันนี้เมล็ด เออผมยังไม่ได้มีฟาร์มเลยแฮะ อันนี้เป็นผ้าทอหนังเหรอ อันนี้เออนี่เป็นหม้อต้ม เดี๋ยวนะคือผมยังไม่ได้วางหม้อต้มเลยฮะเดี๋ยว มันมาแล้วก็ต้องใช้หน่อย โอ้หม้อขนาดเล็กเล็กแบบกระทัดรัด เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอไว้แบบทีหลังแล้วกันเผื่อแบบได้สร้างบ้านเออเดี๋ยวไว้ใส่ในบ้านแล้วกันครับ นี่เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้แล้วก็ขวานนี้ไว้ใช้งาน โอเคตอนนี้ก็คือเราต้องไปหาไอ้ตัวหนังสัตว์ใช่ไหมหนังสัตว์ไอ้หนังหยาบอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ มันมีนี่ไอ้แท็บนะครับ แท็บกับดักเออมัน มันดักสัตว์เออรุ่นไหน เออสัตว์อาจจะถูกจับได้โดย ใช้อาหารที่มีพิษ เอาแล้วยังไม่ได้มีปรุงอาหารนะครับ กับดักขนาดเล็กเหรอ เออ ตอนนี้คือเราไม่มีอาหารนะครับงั้น ไม่ต้องสร้างนะ <laughs> ไม่ตอนแรกผมก็ว่าจะคราฟแหละนะครับแต่เฮ้ย เอาว่าเราเจอนี่นี่นี่ หมาป่าใช่หรือเปล่า มา มา อุ้ย อ่าเดี๋ยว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  วงเดียวไม่แตกแฮะ ขวาน นี่เออขวานแรงกว่า อ้าวได้หนังมาสองครับหนังหยาบ เมื่อกี้ลูกธนูตกไหน ผมอาจจะยิงไม่ headshot ก็ได้นะหรือว่าหมาป่ามัน แข็งกว่าไอ้พวกกวางเออนี่นี่ธนูธนูเก็บขึ้นเก็บขึ้น เออไม่เก็บไม่ได้ <laughs> โอเคตอนนี้เราขาดอีกแค่ หนึ่งนะครับไอตัวหนังหยาบ งั้นก็เดินหาแถวๆนี้แล้วกันมันน่าจะมีนะครับ ว่าเมื่อกี้มันเพ่นมาแถวบ้านเราแล้ว ขอหนึ่งตัวขอให้มีหนังด้วยแล้วกันใช้ขวานมันนี่แหละขวานเทพ เออ ไม่เจอสักตัว เออแล้วก็นะครับรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเล่นมานี่ก็คือยังไม่ถึงเวลากลางคืนหรือว่ายุคนี้เขาไม่มีกลางคืนหรืออาจเขาจะไม่ทำตอนคืนมาก็ได้ หวัดดีเจ้ากวางน้อยขอตัวใหญ่ๆแล้วกัน headshot นี่ไง headshot อ่า โหไม่ได้หนังไอ้นี่ไง ธนูเก็บธนูขึ้นด้วย เฮ้ยทำไมมันไม่ได้หนังหยาบอ่ะ อันนี้มัน เป็น ขนหรือเปล่า เป็นอันนี้นี่ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้ตัวนี้ headshot ไปเฮ้ยมีเยอะแฮะ อ่านี่นี่หนังหยาบได้แล้วโอเคมันอาจจะเป็นเฉพาะตัว เฮ้ย ตกใจ เข้าประชิดก็เสร็จเอ้ยไม่ตายไม่ตาย โอ้ไม่โดนด้วยชิบหายเดี๋ยวนะธนูไหนวะ ตามครับตาม สายยิงไปแล้ว เล็งไว้ก่อนเล็งไว้แล้ว ง้าง ยิงโอเค ขอธนูคืนด้วยอ้าว ธนูหาย เออมันได้หนังหยาบเป็นบางตัวแบบตัวใหญ่ๆใช่ไหม แล้วธนูหายด้วยครับ อ่าฮ่าธนูเหลือสิบแล้วตอนนี้ เอาละเดี๋ยวกลับมาทำที่ เอ่อตากหนังก่อนนะฮะ เอาละนี่ ของครบ คาสโตน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมจำได้ว่า stone มันยังทุบไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรหรือว่าต้องไปทุบในเหมือง เนี่ยเออผมทุบ stone ไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไงได้แล้ว อ๋อมันต้องทุบนานๆเหรอ ไม่ตอนแรกมันก็ขุดได้เลยเนี่ยคือว่ะ โอเคสรุปเราต้องทุบนานๆเนาะเก็บไฟเบอร์ด้วย นี่ เพิ่มเลเวลให้ตัวเอง เฮ้อจะได้แบบมี skill point ไป up เพื่อปลดล็อกของใหม่ๆ เออเอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กล่องเก็บ เอาละนี่ที่ตาก on the craft เอา นี่ ทำไม craft ไม่ได้อะ ขาดอะไร เก็บเชือกก่อนเหรอ อ๋อ ต้องเก็บเชือก อ่าหนังมาแล้วครับ หนังมาแล้ว มา โอ้โห เอาว่ะ เราจะทำเป็นชุมชนได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ่อ เอาไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกัน ที่ตากหนังว่ะ มันวางกับพื้นได้เลยฮะ เอาเป็น โอเค นี่ เออ มีผู้ช่วยแล้วครับ ส่วนมากงานฝีมือน่าจะเป็นของผู้หญิงมากกว่านะ <laughs> พวกใช้แรงงานนี่จะเป็นผู้ชายอ่ะ เออ นี่ อันนี้ตรง ตรงโซนไม้นะครับ อันนี้เป็น เออ โรง โรงทอผ้า เออ แล้วก็ตรงนั้นเป็นหนัง หนังมันก็ต้องใช้แรงหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวมาดูกันทำหนังอะไรบ้าง มีไขมันด้วยแฮะ คือเอาพวกเนื้อมาชำแหละเป็นไขมันนะฮะ ถ้าเราไปทำอาหารก็ได้ไขมัน มันก็ดีนะ โอเค ตอนนี้ก็คือเขาให้เราสร้าง เอ่อ ไม่ใช่ คือตอนนี้เขาให้เราทำรองเท้านะครับ รองเท้าแบบ เออ ธรรมดา ธรรมดา ต้องมาอยู่ในโหมดเสื้อผ้า นี่ไม่ใช่ นี่เป็นบูทเลยครับ เอ่อ dark boot รองเท้าอ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่เป็นบูทครับ รองเท้า นี่ รองเท้าธรรมดา ใช้เป็นตัวหนัง เออ หนังชั้นดี เราได้มาแล้วหรือเปล่า ไอ้หนังสีขาว อ่า นี่ไง ใช้ซองครับ เฮ้ย มีพอดี on the craft โอ้ สองนาทีแล้วพี่ สองนาทีเลยนะ อ่า งั้น ระหว่างรอครับ ผมว่าผมอยากสร้างให้ตรงเนี้ย เออ คือให้เขามีหลังคาสักนิดก็ยังดี รู้สึกว่าเขาจะร้อนนะครับ แต่ไอ้โรงหนังไม่เป็นไร <laughs> โอเค ไปจัดการไม้แพลงก่อน เรามีติดตัวเท่าไหร่ โอ้ ได้มาเยอะ โอเค on the craft อีก ไปจัดนะหมุนๆเลย ขอหนังสัตว์หน่อยครับ โอเค หนังชั้นดีมาแล้ว ตอนนี้ quest เราก็จะเสร็จ มา รองเท้า ไม่ทำไมมันไม่อยู่ไอ้โซนเดิมที่เราหมุนมา อู้ <laughs> ร้อยยี่สิบวิเหรอ โอเค น่าจะใช้เวลาครับ นั่งถักทอไป นั่งถักทอไปครับ โอเค แล้วก็ระหว่างนี้ที่รอ เราก็จะมาสร้างบ้าน เออ ให้เขา ตอนแรกขอบันไดขึ้นก่อน คือผมขี้เกียจกระโดดขึ้นอะ บันไดแบบไหนดี อันนี้เรามีไม้แพงแล้วครับ ใช้แบบดีไปเลย เราจะขึ้นตรงนี้ อ่า เพราะว่าตรงนี้จะทำเป็นประตู โอเค ไม้พอหรือเปล่า หน้าต่างไว้เฮ้ยอุ้ยหน้าต่างสวยนะ เฮ้ยพูดไปเล่น ไว้ฝั่งนี้แล้วกันเฮ้ยฝั่งนี้ดีกว่าโอเคแล้วก็ฝั่งนี้เราก็จะปิดให้เขาเพราะว่า อ้าวไม้แพงไม้แพงหมด ตรงนี้ก็จะปิดปิดเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันมันหมุนได้หรือเปล่านะ น่าจะหมุนไม่ได้โอเค ปิดอันนี้ก็ทำเป็นหน้าต่างด้วยเลย นี่อู้สวยโลน แล้วก็ประเด็นคือตัวนี้ไม้หมดอีกแล้ว ตัดไม้ก่อน เออแล้วก็นะครับ รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ สอนวิธีคราฟเลย คราฟพวกขวานพวกอะไรมันไม่มีนะในนี้ เออหรือว่าเราต้องไปปลดล็อกก่อนเดี๋ยวที่เราได้ขวาน ขวานเทพมานะครับ ในนี้ไม่มีนะ นี่โอเค ฝั่งนี้ก็ปิดเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อแบบมีใครทักทายหรือเปล่า ใส่หน้าต่างด้วย อ๋อถ้าปิดนี่คือใส่ไม้สองแผ่นโอเค ประหยัดดี <laughs> มันประหยัดเราประหยัดไปก่อนแล้วก็หลังคา หลังคาครับหลังคา เฮ้ยเดี๋ยวมีมีต่อไปด้วยเอ้ยนี่ไงมีโซนหลังคา อ๋อหลังคาอยู่ฝั่งนี้ ไม่เอาจริงผมน่าจะทำเป็นแบบระเบียงนะแบบ เอาขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งเดี๋ยว มันทุบทิ้งได้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้ทุบได้แต่นานจัด <laughs> เออมันไม่มีวิธีพังแบบใหม่เหรอ จำได้มันมีไอ้ตัวนี้อยู่เป็นค้อน มันน่าจะใช้พวกย้ายของได้หรือเปล่าค้อนตอกที่มีความเชื่อถือใช้ในการซ่อมแซมและปรับปรุงอุปกรณ์และอาคาร อ๋อนี่ไงครับมีแบบทำลาย อันนี้แบบทำลายแล้วก็มีแบบอัปเกรด อัปเกรดเป็นแบบสโตน โอเคงั้นผมขอทำลายทิ้ง อ่ะเดี๋ยว ไม่ต้องคลิกจะไม่คลิกขวาแล้วก็ อ๋ออ๋อนี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอเคแล้วก็ เราจะทำเป็นฐานขึ้นมาอีก อ่านี่แล้วก็ ทำเป็นบันไดอีกตรงนี้ เดี๋ยวหรือฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วกันจะได้แบบพื้นที่ไม่คับแคบเดินขึ้นนี่เลยเออ แล้วก็เข้าไปยังประตู เดี๋ยวตอนนี้ไปหาประตูก่อนอ่านี่ไงประตู ไม้แพงสี่เหมือนกัน อ่าเราต้องมีประตูบ้านไม่มีประตูไม่เรียกว่าบ้านนะ นี่ เรียบร้อยครับ ประตูทางขึ้น ผมว่าต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างอะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้เราอยู่ด้วยก่อนเราไปดูรองเท้าก่อน รองเท้าบูทเอ้ยไม่ใช่ดิรองเท้าแบบธรรมดา ตอนนี้เราไม่มีรองเท้าใส่ใช่ไหม ตีนเปล่าๆแล้วครับ ใส่ได้เลยเปล่าอ่า เรียบร้อยอ๋อแล้วก็มันจะมีพวกสแต็กด้วยนะครับ อ่ามี เอ่อเพิ่ม พลังงาน บวกแปดแล้วก็เพิ่มโล่เพิ่มเลือดด้วยนะบวกสาม อ่าแล้วก็มีความทนทานด้วย โอ้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่ม นู่นนี่นั่นเพิ่มสล็อตด้วย เพิ่มสล็อตเพิ่มช่องช่องใส่นั่นเอง โอเค เอาละครับก็สำหรับใน part part นี้เดี๋ยวผมขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างไอ้โรงทอผ้าต่อใน part หน้าแล้วกัน